อะไรครับ
เห็นห้อยไหม มันมีคนเหรียญ
เปลี่ยนเลยนะครับ
เอาไปอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อย
อาชมนะครับ ก้อยนะครับเป็นฝั่ง ร้อยเอ็ดเกิดก่อนนะครับ เสียงครับค่ากรรมการนะครับ
ผม อ่าครับเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับ สำหรับพี่นาวินนะครับจับคู่กับเสี่ยนกครับเจอกับการมาเยือนของเบิร์ดฟอร์ดนะครับเบิร์ดฟอร์ดร้อยเอ็ดครับ
ได้สามร้อยใช่ไหมตอนเจ็ดร้อย
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับคู่เอกในรายการนะครับ
เดี๋ยวมาอีกร้อยนึง ว่าพี่เอาของมาร้อยหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
เอาแล้วเลย
คู่ต่อไปจะเป็นบางโอนะครับ ปะทะไทยๆนะครับ อาหารปะทะไทยๆนะครับ
คู่ต่อไปนะครับหลังจากคู่นี้นะครับเป็นบังโอนะครับแลกข้างกับเซียมไทยๆนะครับในเหลี่ยมสองสองนะครับ
รวบรวม
เสี่ยเอ็มจับคู่กับเสี่ยนิวครับส่วนบังโอนั้นเป็นตัวยกให้เป็นพี่ลินนะครับพี่ลินสารคาม เดี๋ยวเรานักกีฬาทำวอร์มอบอุ่นร่างกายสักครู่หนึ่งนะครับ
คู่ต่อไปรวมเงินมาประกบกับกรรมการเลยนะครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ลองเลยครับลองเลยเราเข้าใจอยู่ว่าอากาศมันค่อนข้างเย็น ฟอร์ดไว้นี้เบิร์ดบอยรออยู่นะ
อ่าครับทักทายทุกท่านนะครับมาแล้วครับ คู่เอกในรายการครับเสี่ยนกนาวินเจอ รับการมาเยือนของฝั่งพระเอกครับเบิร์ดฟอร์ดนะครับ
พร้อมยังครับ วันนี้เป็นสิบห้านาทีครับสิบสามนาที อ่ะพร้อมนะครับ
อ่าครับเกมเริ่มครับเป็นฝั่งละเอียด
ฟอร์ตู
ส่งลูกก่อนครับ เดี๋ยวฟอร์ดครับโอ้ลูกแรกติดตาข่ายแล้ว
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับพี่นาวินไล่หน้าขวาเจ้าฟอร์รับลูกแรกสวยครับยกห่างนิดนึงครับโอ้ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับเจ้า
ดี
เบิร์ดร้อยเอ็ดครับหรือว่าชายาเบิร์ดตีระเบิดครับ อ่าครับรับชมกันยาวๆคู่นี้ครับในเหลี่ยมแปรข้ามฟรีครับ
ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ช่องกลางโอ้โหรับซ้ายเนียนๆยกสวยๆครับพี่นาวินโอ้
เปลี่ยนทรง
จังหวะแรกก็ถือว่าล็อก ได้ดีทั้งคู่นะครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ พร้อมครับ แต้มศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับพี่นาวินโอ้โหไล่หน้าซ้ายครับจังหวะนี้มันติดตะข่ายครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับ ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ เปิดดีครับจังหวะนี้ครับ ยกจ่อจ่อพี่นาวินโอ้โดนเกี่ยวครับเจ้าฟอร์ด โอ้โหจังหวะนี้ครับเกี่ยวครับแต่ว่าจังหวะสองยกไม่ดีครับโอ้โหน่าเสียดายครับฟอร์ดครับ
คู่นี้ ข้ามฟรีนะครับทั้งสองคนนะครับ พร้อมครับ แต้มศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ ตัดหน้าขวาเจ้าฟอร์ดหลังเท้าทันครับโอ้ยังตามเล่นลูกสองได้ครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้ถือว่าพี่นาวินตัดหน้าขวาครับได้ดีครับแต่ว่าเจ้าฟอร์ดครับยัง
พร้อมครับ แต้มศูนย์ต่อศูนย์
ไม่พลาดนะครับยังรับได้ครับ ดูครับยกมาครับพี่นาวินโอ้เตะหนักเหมือนกันครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ ดูครับเจ้าฟอร์ดยกสวยครับโอ้ติดตาข่ายครับจังหวะนี้ครับ ยกไปค่อนข้างต่ำนะครับทำให้เล่นลำบากครับสำหรับ
ตัวไม่ป่าได้แต้ม
โอ้ หนาว เสียแต้มนะครับให้กับบุรีรัมย์ครับทีมงานละเอียดครับ
พร้อมนะครับแต้มหนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับตัดหน้าขวาจังหวะนี้ครับเจ้าฟอร์ดยก โอ้โหยังตามกระโดดขาเดียวถึงนะครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับไล่หน้าซ้ายครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับตามยกไปได้ครับพี่นาวินอู
เปลี่ยน้ทรง
เสียโนครับยังวิ่งยกให้กับพี่นาวินได้นะครับ โอ้หนาวเนาะทาง
พร้อมครับ
ทางนี้ก็หนาวเลย
แต้มหนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับพี่นาวินไล่หน้าซ้ายครับเบิร์ดเปิดสวยครับเจ้าฟอร์ดยกไปจดจ่อครับโอ้ติดตาข่ายครับ โอ้เนื่องด้วยสภาพอากาศนะครับลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วครับ เป็นแต้มของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับคุณตัวไม่ป่าครับ
แต้มสองต่อศูนย์
ขึ้นนำ อยู่ที่สองต่อศูนย์ครับไล่หน้าขวาเจ้าฟอร์ดยังอยู่ครับ ยกต่ำครับโอ้เจ้าฟอร์ดครับ
คุณโจนมวยป่า
เอฟ ซี ร้อยเอ็ดอืมขอบคุณครับฝากให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองฝั่งนะครับรักใครเชียร์ใครท่านไหนนะครับ ชอบใครนะครับ
พร้อมครับ
เชียร์ใครก็ฝากให้กำลังใจนักกีฬานะครับ
แต้มสาม ต่อศูนย์
สามต่อศูนย์ครับช่องกลางมา โอ้ลูกออกครับ
ลูกออก คุณโจนมวยป่าได้แต้ม
หลุดออกข้างครับเบิร์ดตีระเบิดครับโอ้
พร้อมครับแต้มสี่ต่อศูนย์
สี่ศูนย์ครับสกอร์ครับเจ้าฟอร์ดโยกสวยครับจังหวะนี้ครับเอาโดนเกี่ยวครับพี่นาวิน โยกกลับมาให้กับเสียนกซันแบ็กจังหวะนี้ครับโอ้ มาแล้วครับ
ต้นมวยป่า
จังหวะซันแบ็กน้อยๆครับโอ้ข้ามมาเป็นแต้มแล้วครับสำหรับเสียนกนะครับ
คุณโจไม่ป่าฟุกได้แต้ม คุณโจไม่ป่าฟุกได้แต้ม
ถือว่าพี่นวินครับเกี่ยวขึ้นมาได้สวยมากๆครับจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
พร้อมครับแต้มห้าต่อศูนย์
ห้าศูนย์ครับตัดหยอดหน้าขวาโอ้แต่เน็ตเอาหลุดออกไปครับ
พร้อม
<coughs> เอา
เปลี่ยนทรง
จังหวะเสิร์ฟมาครับตัดหยอดหน้าขวานะครับแต่มันไต่เน็ตนะครับหลุดออกข้ามไปครับข้ามหัวใครชนะครับข้ามหัวเป็นเอ่อ
พร้อมนะครับ แต้ม
ร้อยเอ็ดชนะไปครับสิบสามต่อแปดครับผม
ศูนย์ต่อห้า
ศูนย์ต่อห้าครับไล่สายพี่นาวินครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับโยกเข้ามาจังหวะนี้ครับโอ้
เปลี่ยนทรง
ยัง แก้ไขได้ดีครับสำหรับพี่นาวินครับ จากจังหวะเกมเปิดครับหลุดไปด้านหลังนะครับกำนันนกยกกลับมาให้ครับ
พร้อมครับ แต้ม ห้าต่อศูนย์
ห้าศูนย์ครับเข้าช่องกลางมาจังหวะนี้ครับ
ลูกออกเปลี่ยนทรง
หลุดออกหลังครับ
พร้อมครับแต้มศูนย์ต่อห้า
ศูนย์ต่อห้าครับ เข้าช่องกลางรับยกเนียนๆครับพี่นาวินโอ้ย
เปลี่ยนทรง
ครับทักทายทั้งสองร้อยคนดูนะครับดึกๆขนาดนี้ยังม
พร้อมครับ แต้มห้าต่อศูนย์
ี ท่านผู้ชมนะครับเข้ามารับชมนะครับตัดหน้าขวาจะฟอนรับไม่ดีครับอู้เสียแต้มนะครับให้กับพี่นาวินครับ
เปิดดี คุณตัวมวยป่าได้แต้ม
จังหวะเกมเสิร์ฟจังหวะนี้ครับไล่ขวายาวๆมาครับเจ้าฟอร์นั้นเสียจังหวะในการรับจังหวะแรกนะครับลูกมันลอยสูงมาครับ
พร้อมนะครับแต้มหกต่อศูนย์
หกศูนย์แล้วครับไล่หน้าซ้ายดูบ้างครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกห่างครับโอ้เล่นลำบากแล้วครับสำหรับทีมงานฝั่งร้อยเอ็ดนะครับ
คุณตัวมวยป่าได้แต้ม ผมบอกแล้วคนที่
อาจจะเป็นเนื่องด้วยสภาพอากาศหรือเปล่าครับ
เตะเร็วๆมีโอกาสเข้าสิบห้านาที
หรือว่าอาจจะเก่งเวทนะครับสำหรับเสี่ยนกกับพี่นาวินนะครับ ทำให้ผู้มาเยือนครับอย่างเบิร์ดฟอร์ดนะครับเล่นลำบากนะครับ
เปลี่ยนแต้มฝั่งตามมีสิทธิ์เปลี่ยนฝั่งได้นะครับ
สกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อศูนย์แล้วต้องเปลี่ยนฝั่งแล้ว
พร้อมนะครับแต้มเจ็ดต่อศูนย์
เจ็ดต่อศูนย์ครับเราชมกันต่อในครึ่งหลังครับ ลากทำเองจังหวะนี้ครับโดนเกี่ยวครับมูจังหวะสองครับ
เปลี่ยนทรง
เก่งแต่กับโจต้าหรือเปล่า โอ้โจต้าต้องมาแล้วครับ ต้องให้โจต้ารับการมาเยือนของเบิร์ดฟอร์ดดูบ้างนะครับโจต้าครับสนใจหรือเปล่าครับในวันเสาร์หน้านะครับ
พร้อมครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่ง
ถ้าสนใจครับทักหาแอดมินเบิร์ดนะครับเดี๋ยวให้แอดมินเบิร์ดติดต่อให้ครับ เตะไปข้างพี่นาวินครับจังหวะลาก เล่นเองนะครับโอ้เสียแต้มให้กับร้อยเอ็ดจนได้ครับสำหรับบุรีรัมย์ครับคุณตัวมือป่าของเราครับ
ร้อยเอ็ดเดินสายไม่แต้ม พร้อมนะครับแต้มหนึ่งต่อเจ็ด
หนึ่งต่อเจ็ดครับเจ้าฟอร์ดครับตัดหน้าซ้ายครับเปิดดีจังหวะนี้ครับยกห่างนิดนึงครับพี่นาวินยังเตะข้ามไม่ได้นะครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มเจ็ดต่อหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับพี่นาวินอู้ทัดตาข่ายครับเจ้าฟอร์ดยังอยู่ครับโยกมาให้กับเบิร์ตตีระเบิดครับโอ้มาแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
ลูกคำฟาดหนักๆแรงๆครับของเบิร์ด
แต่แรกเลยนะจะข้ามเต็มข้อเลย
ร้อยเอ็ดครับ หรือว่าเบิร์ดซอยตันนะครับชื่อเฟซบุ๊กนะครับของเจ้าตัวครับ
พร้อมนะครับแต้มหนึ่งต่อเจ็ด
หนึ่งต่อเจ็ดครับเจ้าฟอร์ดร้อยเอ็ดโยงข้ามหลังพี่นาวินมาเปิดดี ยกไปสวยครับ โอ้
เปลี่ยนทรง
กระโดดสลับขาปาดเบาๆครับไปฝั่งซ้ายครับ
พร้อมครับแต้มเจ็ดต่อหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับไล่ช่องกลางครับเจ้าฟอร์ดโอ้รับหลุดครับ
ตรงนี้
โอ้
ผมโดนมือป่าได้แต้ม
เจอลูกเสิร์ฟพี่นาวินเข้าไปทีมงานฝั่งร้อยเอ็ดนี่เล่นไม่ออกเลยครับ จังหวะรับลูกแรกนี่ ลำบากแล้วครับ โอ้ ต้องดึงเกม สักคนหนึ่งครับสำหรับฝั่งร้อยเอ็ดครับ
พร้อมครับ แต้มแปดต่อหนึ่ง
แปดต่อหนึ่งครับพี่นาวินเข้าช่องกลางไปแล้วโอ้เปียวฟอร์ครับรับสายหลุดครับโอ้
ตรงที่
สองคะแนนติดเลยครับฝั่งร้อยเอ็ดครับ
คุณโจรมวยป่าได้แต้ม
ที่ช่องกลางครับเจ้าฟอร์ครับรับซ้ายแล้วมันไม่อยู่ครับ
คู่ต่อไปเป็นคู่เอกเลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก็จะ คู่ขี้สูสีกันนิดนึงนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งกันทำเสีย
น่าจะ ไม่เคยเจอลูกเสิร์ฟแบบนี้หรือเปล่าครับอย่างพี่นาวินนะครับสำหรับเจ้าฟอร์ดนะครับ
ใครทำเสียน้อยกว่าก็ รับชัยชนะไปนะครับ
เจอลูกเสิร์ฟเก่าๆนะครับอดีต
พอน่าจะลึกลูกออก
ตะกร้อเดี่ยวมือหนึ่ง
แก้ที่หน้า
ของประเทศไทยนะครับหรือว่ามือหนึ่งของโลกนะครับในกีฬาตะกร้อนะครับ ตะกร้อเดี่ยวเดิมพันนะครับอย่างพี่นาวินนะครับ วันนี้ก็โชว์เกมเสิร์ฟครับ
คู่ของโอน่าจะเป็นคู่สุดท้ายของรายการนะครับต่อไปก็จะเป็นรอบๆอ่านเหลี่ยมกันได้เลยนะครับ
เสิร์ฟใส่รุ่นน้องนะครับ อย่างเจ้าฟอร์ดนะครับ นะครับรับชมกันต่อครับ
พร้อมนะครับแต้มเก้าต่อหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งครับพี่นาวินครับ เจ้าฟอร์ดรับตรงนี้อยู่ครับโยกมาสวยมาแล้วครับเบิร์ดจีระเบิดครับอู้จังหวะ
เปลี่ยนทรง
คำฟาดหนักๆแรงๆครับ
อ่านเหลี่ยมหน้านอกรายการกันได้เลยนะครับ
ถ้ารับลูกแรกได้จังหวะสองมาเนี่ย
ประกบคู่กันได้เลยครับ พร้อมครับแต้มหนึ่งต่อเก้า
ได้เท่าแน่นอนครับ หนึ่งต่อเก้าครับ หยอดช่องกลางพี่นาวินรับเองชงเองฟาดเองครับอู้
เปลี่ยนทรง
พี่นาวิน วันนี้จะเจอ คำว่าชนะได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นั้นนะครับยกให้กับน้องบิมนะครับพลิกแพ้กับฝั่งโคราชนะครับ
พร้อมครับ แต้มเก้าต่อหนึ่ง
ไอ้บัง บังโอครับอย่าอย่าต่ำเลยมันสั่น
เปลี่ยนทรง
<laughs> มันสั่นมันสั่นครับ เนี่ยครับ
พร้อมครับแต้มหนึ่งต่อเก้า
หนึ่งต่อเก้าครับ โยงเข้าหลังพี่นาวินมาเปิดดีครับ กำนันนกโยกห่างนิดนึงครับพี่นาวินโอ้โดนเกี่ยวจะพอทันไหมทันแล้วครับ โอ้ได้ได้แก้ไขข้ามมาครับโอ้หลุดออกข้างไปครับ
เปลี่ยนทรง
สำหรับคู่ต่อไปครับ บังโอจับคู่กับพี่ลินนะครับสารคามครับเจอกับเสี่ยเอ็มนะครับ
พร้อมครับแต้มเก้าต่อหนึ่ง
เสี่ยเอ็มเสียนิวครับบังโอแลกข้างกับเสี่ยเอ็มครับในคู่ต่อไปครับโอ้โหดูดูดู
เปลี่ยนทรง
ลูกทำเอ่อไปเชียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนไปเชียร์นกสัมภาษณ์ให้ดูหน่อย
พร้อมครับ
ไปเชียร์นกสัมภาษณ์ให้ดูหน่อย
แต้มหนึ่งต่อเก้า
เอ่อ ให้ไปสัมภาษณ์เสียนกเหรอครับหรือว่ายังไงครับ โยกจังหวะนี้ครับตีหัวครับเอาล้นข้ามมาครับยังอยู่ครับกำนันนก ครึ่งรอบจังหวะนี้ครับโอ้ สุดยอดจริงๆครับครึ่งรอบอยู่ท้ายคอร์ดนะครับ
ทรง ดีนะครับ
ข้ามไปครับเจ้าฟอร์ดครับเกี่ยวไม่ได้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับกำนันนกครับบอกว่าแต้มนำครับทำอะไรก็ดีหมดครับสำหรับเสียนกนะครับ
พร้อมครับ แต้มเก้าต่อหนึ่ง
เก้าต่อหนึ่งครับ โอ้
ลูกออกเปลี่ยนทรง
หลุดออกข้างไปนิดนิดเดียวนะครับสำหรับพี่นาวินครับจังหวะเสริมเมื่อสักครู่นะครับ
พร้อมครับแต้มหนึ่งต่อเก้า
หนึ่งต่อเก้าครับฟอร์ดร้อยเอ็ดตัดก็ช่องกลางมาพี่นาวินเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองวันนี้ครับ โอ้
เปลี่ยนทรง
ล็อกสบายแล้วครับถ้าเกมเสิร์ฟคู่ต่อสู้ เจาะไม่เข้านะครับ ถ้าลูกเสิร์ฟเสิร์ฟมาแบบนี้ก็เล่นสบายครับสำหรับ
พร้อมนะครับ แต้มเก้าต่อ
ขุนโจรมวยป่าครับเก้าต่อหนึ่งครับเจ้าฟอร์ดรับ โยกห่างครับเบิร์ดติดละเบิร์ดดูยังล็อกไม่ได้ครับ
เปลี่ยนทรง
มาครับใครเป็น เอฟ ซี ของเบิร์ดฟอร์ดละเอ็ดนะครับฝากให้กำลังใจนักกีฬาเข้ามากันเยอะๆนะครับ
พร้อมนะครับแต้มหนึ่งต่อเก้า
หนึ่งต่อเก้าครับเจ้าฟอร์ดไล่ช่องกลางมาโอ้พี่ตะข่ายครับ
ดี เดินสายร้อยเอ็ดได้แต้ม ไม่ได้แดงแต้มในทีม พร้อมครับแต้มสองต่อเก้า
มาครับสองต่อเก้าครับมาช่องกลางรับซ้ายอยู่พี่นวินลากเล่นเองจังหวะนี้ครับโอ้ยหัวเต็มข้อแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
มาครับร้อยเอ็ดครับแต้มเริ่มมาครับขยับช่วงท้ายเกมนะครับ
พร้อมครับแต้มเก้าต่อสอง
เก้าต่อสองครับกำนันนกเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับเสิร์ฟเปิดดี้ยก โอ้โห
เปลี่ยนทรง
แล้วก็หายพี่ สวัสดีครับทักทายคุณน้อยๆนะครับ
พร้อมครับแต้มสองต่อเก้า
สองต่อเก้าครับเจ้าฟอร์ดครับขยับ เสิร์ฟหยอดมากำนันนกยังทันครับโยกห่างนิดนึงครับพี่นาวินโดนเกี่ยวครับเจ้าฟอร์ดทันไหม โอ้โหทันนะครับแต่มันไม่มาให้ครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มเก้า
เจ้าฟอร์ดว่าแป๊บนึงครับเหนื่อยครับวิ่ง
แต้ม
ตามลูกเมื่อสักครู่นะครับ
เก้าต่อสอง
อ่าครับเก้าต่อสองครับโยงข้ามหลังไปเปิด โยกมาจังหวะนี้ล้นโอ้ลูกนี้ครับ
ลูกออก คนโจรในป่าได้แต้ม
กระโดดยันนะครับ อันหลังยันลูกนี้หลุดออกด้านข้างไปครับสำหรับ เบิร์ดไซตันนะครับ เป็นแต้มของทางฝั่งคุณจุงแม่ป่าครับเส้นชัยอยู่ที่สิบสามคะแนนครับ
พร้อมครับ แต้มสิบต่อสอง
สิบต่อสองครับกระนกเสิร์ฟหยดน้ำจังหวะนี้อู้น้ำหนักเบาไปครับ มันไม่ถึงหัวเน็ตแล้วครับ
พร้อมนะครับ แต้มสองต่อสิบ
สองต่อสิบครับ เสือก็ช่องกลางมาหูน้ำหนักมันแรงไปครับหลุดออกหลังครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้มสิบต่อสอง
สิบต่อสองครับหยดน้ำมาจังหวะนี้ครับโอ้ยเบอร์สตันรับสบายครับ
พ
ร้อยเอ็ดสู้ๆฝากให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับตอนนี้ตกเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องด้วยสกอร์ตาม
พร้อมนะครับ แต้มสอง ต่อ
อยู่แปดคะแนนนะครับ ดูครับพี่นาวินลากจังหวะนี้ครับโอ้เล่นสบายครับ
เปลี่ยนส่ง
สกอร์ห่างกันถึงแปดคะแนนเลยทีเดียวครับ
พร้อมนะครับแต้มสิบต่อสอง
อ่าสิบต่อสองครับโยงข้ามหลังเจ้าฟอร์ดเอาลมแรงครับยังอยู่กับเจ้าฟอร์ดโยกมา อืมดูครับ
เปลี่ยนส่ง คู่ต่อไปรวบรวมมือมาประกบกับกรรมการเลยนะครับ
จังหวะครึ่งรอบเนี่ยน้ำหนัก แรงจริงครับสำหรับเบิร์ดซอยตันนะครับ
พร้อมครับ แต้มสองต่อสิบ
สองต่อสิบครับไล่หน้าขวาครับอู้เกือบพิตาข่ายครับเจ้าฟอร์ด
เปลี่ยนส่ง
ฟอร์ดละเอียดนี่ผมก็
พร้อมครับแต้มสิบ
เคยเตะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับยืนคู่กับเจ้าตานะครับอยู่ที่
ต่อสอง
พยัคฆ์นะครับสนามป่าชาตินะครับโอ้เตะไม่ข้ามครับ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
โอ้สกอร์ข้างขาดนะครับ เส้นชัยสิบสามคะแนนครับ
พร้อมนะครับแต้มสิบเอ็ดต่อสอง
สิบเอ็ดต่อสองครับ หย่อตรงกลางครับเปิดไม่เดียวไหลครับโยกมาครับเบิร์ดโอ้ติดตะข่ายแล้วครับ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับผู้มาเยือนครับ เบิร์ดฟอร์ดละเอียดนะครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของ
ทำอะไรก
ขุนโจรมวยป่าครับแต้มเกม
็เสียไปหมดนะครับ
สิบสองต่อสอง
แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสองครับ ไล่หน้าซ้ายเปิดไม่เดียวไหลครับโยกมาจังหวะนี้ครับโอ้ติดตะข่ายครับเรียบร้อยครับ
เกม
โอ้
ฝั่งขุนโจรมวยป่าชนะไปด้วยสกอร์สิบ
เป็นคุณโจมป่าชนะไปด้วยสกอร์นะครับสิบสามต่อสองนะครับ
สาม ต่อสอง
โอ้ความห่างตั้งสิบเอ็ดคะแนนเลยครับ
เอาเงินมาประกบกับกรรมการเลยนะครับ
เดี๋ยวขอ ตัดไลฟ์สดนะครับแล้วพบกันในคู่ต่อไปครับบางโอนะครับแลกข้างซีเอ็มนะครับ
เสียความแข่งก็ ตัดข้ามการของหกร้อยนะครับ